ดวลปืนดวลปืน พอแล้วเต็มตัวแล้ว
กิกิกิโยมิกิกิกิโย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ยงชุน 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 ยงชุน
มีคนเล่นปืนมีคนเล่นปืน
เฮ้ยของดี
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อ้าหนูตายคนแรกอีกแล้ว ลอยละลงเลยอ่ะ
โอ้ย
อย่าอย่า ไปนอนหลุดตัว ไปนอนหลุดตัว ไปนอนดูขี้ ไปนอนดูขี้
เฮ้ยมันดูดมันดูดด้วย
ไปน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อน
อะไรกันครับเนี่ย
ไปด้วยกัน
ไอ้ มัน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 เกาะ ไอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
หนีเตะมันลงไปเตะไม้แบตลงไป จะเอาไม้
จะเนียนเหรอจะเนียนเหรอยงชุน ยงชุน
มาดิมาดิ
ยงชุน
ชุนเหรอ
ยง แตกว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ไม่ไม่หนูหนูหนู พี่ดึงหนูไว้พี่ดึงหนูไว้พี่เก็บหนูไว้
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
หนูปล่อยไม่เป็นหนูปล่อยไม่เป็น
ไปแล้ว
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ปล่อยไม่เป็นปล่อยไม่เป็นอ่ะ
ไปด้วยกัน เอ้ย
ไม่เอาไม่ไปไม่ไป อยู่ด้วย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 ไม่เอาพี่ฟุกอย่าตกพี่ฟุกอย่าตก
ไป
ไป
ปล่อยไม่เป็น
เรามีนักบินด้วยนะ
มาดิมาดิ
ไปไปไปตาพี่ตาพี่สู้เขา
โอเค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 
ตาพี่สู้เขา
อย่า
ดูดดูดตาพี่ดูด
อย่ามาดูด
ตาพี่ดูดดูดดูด
อ้าวหนูหนูจะไม่ไปหนูจะไม่ไปไม่ไม่
มาดิมาดิโอ้ย
ช่วยด้วยปล่อยยังไงไม่อยากได้แล้ว
ไปกด F กด F กด F กด F
พี่ลุงไม่ใช่
กด F ต้องปรับลุง
พี่แซม
ปรับลงหนึ่ง หมัดมังกร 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 เลื่อนเลื่อนเลื่อนระวังเลื่อน ระวังเลื่อนระวังเลื่อน
นี่กินเลยกินเลยนี่ไงกระโดด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลุงหนึ่งว่ะลุงหนึ่งมาว่ะ
เราเรามีศัตรูคนเดียวกันแล้วว่ะ
ใช่เรามีศัตรูคนเดียวกันแล้วล่ะ
ไปแล้ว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 
ตีนะ
ไหนไหนเขาอยู่ไหนแล้วเขาอยู่ไหนแล้ว
ตีนะ เป็นออฟเป็นออฟหน้าไม้
อย่าอย่าอย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง
เป็นออฟหน้าไม้
นี่เนี่ย
โอ้โหโอ้ย
เออเออเออ
ยิงเหรอยิงใช่ไหม
มาเดี๋ยว
นี่เนี่ย
จับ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 
นี่เนี่ย
จับ
จับจับโยนลงไป
ลงเครื่องบินไป ลง ลงเครื่องบินไป
โอ้ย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 
ยองชุน มันยองชุน
มาดวลปืนดวลปืนดวลปืน
ลงไปสวย
ไม่เอาเลย
ดวลปืนดวลปืน
ทำไมอยู่ไปด้วย
พอแล้วเต็มตัวแล้ว โอ้โห ทุกคนดูตัวหนูดิ ดูตัวหนูดิ
นี่แมวน้ำหรือแม่น้
นี่เนี่ย ช่วยด้วยไม่เอาแล้ว
ดูหน้าตามันดิดูหน้าตาไอ้บอสดิ
โอ้ยอย่ายิง
ในว่ะ
ตัวมัน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตกไปเลย
เรียบร้อย
นี่แน่
เว้ยเว้ยเว้ย
มือ sniper
มันยิงไม่พักเลย
ต่อยต่อยลงไปเอาลงไปเอาลงไป
อันนี้อะไรวะ
เอาลงไปเอาลงไป
เฮ้ยกังฟูกังฟู
เอาลงไปเอาลงไปเอาลงไป
ไฟ
ไม่ไม่ไม่พี่แทมไม่ไม่พี่แทมไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนขอเล่น
กังฟูไฟ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้โห
กูจะลง
โอ้ยอะไรเนี่ย
มาดิโอ้โหเออเตะตัดขาอย่า
กังฟูไฟเต้
รู้จักพูดหนึ่งรู้จักพูดหนึ่งป่ะพูดหนึ่งรู้จักป่ะ
พุทธาพุทธา พุทธา
เฮ้ยยิงมัน
หนูแป๊บนึงหนูแป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงเลย ยิงเลย
แป๊บนึง แป๊บนึง
เลย
ไปแปมเพื่อนรัก
เล็งไม่ถูกอ่ะ
เชี่ย
เออเราต้องเอาแล้วป่ะ
แตกเลย
เอาแล้วว่ะ
เออเราต้องเอาแล้วป่ะเพื่อน
เราเอาแล้วว่ะเพื่อนรัก เฮ้ยเดี๋ยววะ
เฮ้ยผมอยู่ข้างพวกคุณด้วยดิวะ
โอ้โหคุณโยนผมเลย
ไอ้เหี้ยเอามาเดี๋ยวมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครทำอะไรหนู โอ๊ยโอ๊ยอย่าทำหนู อย่าทำนี่แน่
กังฟูไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกังฟูมันมีกังฟูถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไฟเต้
กังฟู
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ยะยะ
เอาเหี้ยกูโดน
เอาพี่ท็อปเอาแล้วมาแล้ว
โดนลงไปเองเฉย
เจ้าชายลูกสักการาชมาแล้วเว้ย ได้สักการาชมาแล้ว
ผมแพ้ทางแบบนี้วะ
โอ๊ โอ้ยลุงหนึ่ง
เจ้าชายลูกสักกะลาดิวะ
สักกะลา
สักกะลาหรือจะสู้สักกะลิน
สักกะลา
เออเออ
บ๊อบสู้เขาสู้เขา
พวกเราอะสักกะลาหรือจะสู้สักกะลินวะเออเออ
เออเอาดิวะ
เอาดิวะ
มันจะไปสู้ได้ไงวะเนี่ยลงไปลงไปมาดิวะมาดิวะ
เอาดิวะ
เดี๋ยวปั๊บ
มาดิวะ
เออนักเลงจริงใช้หมัดว่ะ
โอ้โห
โอ้โหบวงไม่พักเลย
กังฟูดิวะกังฟูดิวะ
มาดิวะเอาดิวะเอาดิวะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิวะมาดิวะ
นักเลงจริงนักเลงจริงใช้หมัดนักเลงจริงเขาใช้หมัด
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
นักเลงจริงเขาใช้หมัดด้วยนักเลงจริงเขาใช้หมัดด้วย
เพื่อนตีมันเพื่อนเพื่อนตีมันเพื่อน
เอาดิวะกูออกไหนกูออกไหน
เออ
ตีตีตีหมดตีหมด
เออเออ
ตีตี
เอา
ไปเอาเอาไป
เลยป้าย
จะได้
ยักยักยัก
ตีตีเออตี
ยัก
ตีตี
มันยังไงคุณ
เออตีแล้วตี
มันยังไงแล้วป๊อป
เยอะเยอะ
ตี
กูไม่ได้เลยเดี๋ยวกูไม่โดนอย่างเดียวเลย
ล่วงคู่
เออ
หวดเลยเออต้องการหวดหวดหวดเลย
เออ
ให้มันรู้ให้มันรู้เออ
มิดออฟ
เอาเอาให้มันรู้
เออให้มันรู้สบ้ากัน
เรียบร้อยตาย
อะไรเนี่ย
โอ้ จริง
เทิร์นโปรอ่ะ
ไอ้ turn pro นี่มันยังไงผมแพ้ทาง
ผมข้องใจครับ
ข้องใจว่ะ
เอาตัวกูหายไปเลยตัวกูหายไปเลยเนี่ย
นักนักเลงจริงนักเลงจริงเขาใช้หมัด
เออใช้